ช้างบ้านเรานะคะทุกคนชมช้างชมบรรยากาศนะคะตัวเล็กตัวเล็กขนาดกนอลายไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะคะอ๋อออกมาอีกตัวงแล้วนะคะนู่นซิใช่กะเจใช่กะใช่กะเจดีขมาสตัวออก ติดข้ามมาตัวอีกอีเลฟเฟนคิดถึงเมืองไทยไหมจ้า มกกาาเวันนี้ลมไม่แรงนะถ้ลมหน้าไปตกป่าฮาวาซันปทงไหนต่อไป Prøv at se, hvor god han var det, til at, så at holde på så det er super måde, har, så behøver på på man ikke ja, en man kan bare sætte sig og se, virkelig dårlig ergonomisk stilling. Altså det, hvis man får besøg ude på kontoret en, der ved, hvordan man skal sidde på en stol, så vil de aldrig sige, at man skal sidde sådan. Det gør de herinde, fordi det kræver ikke ret meget energi, og så kan de bare sidde og tage fat, begynde ikke bare at flytte sig. Det er ligesom jeg ser også nogle gange om søndagen, når man sidder langs på arbejde i hånden og er Det er godt at Og så det med, med, med pandaen og bambus. Det er det, den gerne vil have. Hvorfor tror I, at den er begyndt at spise bambus, når den ikke rigtig kan bruge det til så meget? Har I nogen, var det nogen af jer, der hvor der var corona, så var det det, som hedder corona-isolation? Det vil sige, at I måtte være derhjemme, og I måtte ikke gå ud. Ja, det var kedeligt, ikke også? Og så havde man måske ikke så mange ting i køleskabet. Så hvad måtte man gøre? Man måtte jo bare spise det, der var der. แล้วในโน้นคืออะไรช้างอ๋อบ้านช้างบ้านช้างละสันพี่นออหห้องอ๋ยร้อนก้อยมึงเอาลูกออกมาอุ้มไหม กอดหาหนม้ก่อนเดี๋ยวหาหนม้ก่อนโอ้ยมีบ่านนองนอม่นี่โ <c oughs> อ,อ,อ้มีอยู่ยค่ะพี่น้องมีอยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะเห็นม่ค่ะนี่ค่ะ,คะโอ้ยกินด้อยู่ด้นี่เฮ้ก้อย น้อใหม่นอ้องน้อยๆบ่า <c oughs> ด้เด็ดกรให้เบิงซิบัมบูชิแพนนะบัมบูชิแพนนะไม่ใชุ่กคนนะคะ <c oughs> แต่เยอะอยู่นะคะได้ได้เป็นหมอ้ออยู่คะ่ะพี่เพื่พอนๆดูคะ่ะนี่หนอนี่ก็ใหญ่นะคะเออลูกไอยุตัวนี่ กินได้บ่านนอกใหม่นี่ปลายปลายเขาไปกันแล้วค่ะออดอกไม้สีฟ้างามเนาะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะทันควินนะคะน,น่ารักจังเลย <c oughs> ถ่ายกะ Ready, Ready? Ready? แหวดีใช่ไหมแหวดีแหวดีน่ารักบบไม่มีปลาทักตัวน้ำตื้นนะคะหาปลาไม่มีปลานะคะแนวน้ำนะคะเพื่อนๆว้ายใหญ่มากร้องเสียงดังด้วยทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สปค่ะบรรยากาศต้นไม้ไปได้วยกันนะคะชมสัตว์ในสวนสัตว์ไปได้วยกันนะคะอ,อ ดูดีนะคะคลิปนี้ดูตาลงคุยใหญ่ทั้งเด็กนะคะไปดูบ้านช้างคะ่ะทุกคน ร่างัักจไม่รู้ว่าแม่นะ้ำมีกี่ตัวนะคะคิดว่ามีแค่3มตัวหรือเปล่า<อ>เยอะมากราคะบรรยากาศธรรมาชาติรุนรนนะคะเหมือนข้างนอกเลยค่ะบรรยากาศ สวยงามท้องฟ้าสวยงามต้นไม้สวยงามดอกไม้สวยงามสัตว์น่ารักโอ้อันนี้บ่หยอดตําลึงพี่น้อง <c ười> ข่อยคือหาแต่นแนวกินแต่เอ้อคืองามทแท้ค่ะแมนบ่พี่น้องหยอดงามงามิม่งดูคุณอ่ะเจเดกาดาอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกใหม่กับงามค่ะนี่คืออะไรคัน,นนทริชโมวเสือเหรอเสือโอ้ยลองดูค่ะยอยู่ใสเนาะอีตันนี่ฮหาดูซี่นุ๊

อยูไ่ไหนอยู่ไหนอะมองไม่เห็นเห็นไปธรรมชาตินะคะเขาก็จะตายทำที่ให้ตายอยู่ในรังหรือเปล่าคะนะ่ะเขาทำดีนะนู้นค่ะพี่่เพื่พนพนพนอนๆอ,อยู่ในพุ่มไม้นะคะเดียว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 ก่อนซูมก่อน,อนโอ้ย ซูมมันจะมัวไหมคะน่าๆๆๆเห็นไหมคะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมคะในพุ่มไม้นะคะพีแอนเนี่ยโอเวอรอไทยด่าฮอดี้เข้ามาที่ออกมาแล้วค่ะนี่ออกมาแล้วนี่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 ตีเข้ามาอุ้นว้าวเห็นไหมคะ โขาเนี่ๆๆๆๆขาน่ารักจังเลยน่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากสิหลบอยู่ตรงนั้นนะคะนู่นตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะคะติอิงติว่าเอาพดใช้เห็นไหมคะลงมาแล้วค่ะ น่ารักจังนี่นี่น,นี่กำลังต่ายมานะคะทุกคนอุย้ยไม่ต่ายนีย่ขอนอนกินหญ้ายอยู่ข้างล่างค่ะน่ารักอ่ะมังพรหรือวะคะน่ารักยังเลยมังพคหรื้วะคะน่ารักจังเลย จอ e สั i ว e จอมฉัจมบรรยากาศไปแน้วค่ะเพื่อนบรรยากาศสวยงาม มีแค่สองตัวหรือเปล่าคะเนี่ยตัวงามไปไหนอีกัะเนี่ยไม่เดินไปตรงนี้ไปดูตัวไอเนี่ยยา ตรนนี้เสือนะคะนอนอยู่โน่นค่ะก็ไม่ออกมาเดินนะคะมันร้อนพี่เพื่อนๆร้อนมากค่ะ ชมบรรยากาศไปค่ะเพื่อนๆสวยงามตรงนี้ก็ที่เล่นของเด็กนะคะแถวนี้ที่เล่นของเด็กงนั้นค่ะที่นั่งเล่นที่นั่งกินข้าวหอข้าวมากินด้วยก็ได้นะคะ แบบแคมปิ้งต้นไม้นี่สวยงามดูมเขาตัดกิ่งสวยท้องฟ้าก็สวยหนึ่งค่ะตรนนี้คืออะไรเอ่ยน,นกร้านอาหารมีทุกอย่าง เขาก็จะบอกนะคะว่าไปไหนไปไหนไปแพนด้าไปเออ่ทาพ,พีนคือเหมือนเหมือนครึ่งหมูครึ่งอะไรอะ่ะฟันยาวๆดูค่ะต้นไม้พ่อแม่พี่น้องมันไงมันงามดูอตอ้นหม่อยู่ประเทศเดนมาร์กนี่โอ้ยไงขักไงแน่ไปค่ะ ตัวอะไรไ <ป S 2> เอ่ยไปค่ะไปชมด้วยกันนะคะฮะน,นี่เองนี่เขาห้ามถูกนะคะเป็นเอ่อไฟฟ้าค่ะห้ามถูกเขากั้นเอาไว้นะคะ เี่เปียช็อกอยตัวนู้นตัวใหญ่มากพี่ๆเพื่อนจะเข้าประตูไปแล้วค่ะนกนเขาจะเข้าประตูไปแล้วค่ะพี่พดีิลเี่น่ดน ว้าวในลูกนะคะนั่นแม่ตัวใหญ่มากดูตัวข้างในน้องใส่พ่อหรือเปล่าคะเนาอะเห็นตัวหัวตัวใหญ่มากเลยค่ะว้าวตัวใหญ่ ใหญ่มากเลยลต,ตัวนี้ใหญ่มากเลยเห็นตัวหัวสีดำนะคะน่ารักอะ่ะน่ารักมากเลยโอ้แอนน์ขอจบคลิปก่อนนะคะพีทีเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone สวัสดีค่ะ